อืม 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 ถ้าจะคิดนานขนาดนี้เดี๋ยวกูไปตกปลารอก็ได้ ใจเย็นแท็กเกอร์ เดินนี่แล้วกัน นี่มึงคิดก่อนเดินแล้วใช่ไหม ทำไมถามงั้น ก็มึงลืมกินฮอตกู ฮอตตัวเนี้ย เว้ยแย่จังพลาดซะได้ ต้องโดนหักขานะ อ่ะ หักขา ใช่ หักขา แท็กเกอร์ นายชนะไปเลย
เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขว่ะ
เออเออเออ เออ เออฮัลโหล ไอ้กาย วันนี้กูว่างงาน มาเล่นหมากฮอสที่บ้านกูมะ ฮะ นานๆทีจะเห็นนายเป็นฝ่ายชวนกายนะ ก็มันโง่ชอบลืมกินฮอตนะสิ เลยกะว่าจะเนียนหักขามันสักหน่อย อุตส่าห์ชื่นชม